ธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับตรวจสอบนักการเมืองง่ายมากตรวจสอบการปราบโกงได้ง่ายมากมึงดูดิ ตรวจสอบการปราบโกงได้ง่ายมากตอนนี้อีตุ๊งติ๊งสะดิ้งสีอ่ะ โกงไม่โกงก็ไม่รู้อ่ะแต่โดนไปหกคดีแล้วอ่ะ เข้าใจยังนั่นแหละเขาอยากจะแก้กันน่ะ ส้มกับแดงอ่ะอยากจะรวมหัวกันแก้ ก็ถ้าก็ไม่แก้ลูกเจ๊แดงก็สามารถติดคุกได้ ลูกเจ๊แดงคนไหนไอ้ลูกเจ๊แดงที่เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่อ่ะ เออ ขนาดตัวน้าตัวอาตัวลุงตัวหลานตัวแม่ยังเกือบจะไม่รอดเลย อีตัวลูกมันจะรอดหรือไงอ่ะเออการทำพรรคการเมืองอ่ะไม่ใช่ตัวคนเดียวมันมาทั้งยวงมาทั้งตระกูลมาทั้งโคตรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโคตรไปโกงอ่ะก็ยุ่งอีกก็อีตัวต้องติดคุกก็คือนายกนั่นแหละรัฐธรรมนูญฉบับนี้ฉบับปราบโกงอ่ะ อืมตามนั้นแหละ เห็นเห็นพรรค เห็นพรรคสีนั้นนะเขาบอกว่าเขาจะไม่ยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองอีก มันจะเป็นจริงไหมอืม มึงกล้าไปดื่มน้ำสาบานที่วัดพระแก้วไหม <laughs> มึงไปดื่มน้ำสาบานที่วัดพระแก้วก่อนไหม พอสาบานเสร็จมึงไปยกช้างที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนไหม ไหนมึงไปลองยกช้างสิมึงยกขึ้นไหม